สบายดีสบายดีสวัสดี พี่ พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อสบายดีกันตอนแรก พี่ พี เอฟ ซี ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ก็คือสองทุ่ม พี พี เอฟ ซี เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองได้มาจากช่องไทยโฟกัสข่าว พี พี เอฟ ซี ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เพื่อนเฮ็ดออกมาประมาณว่าอ่าเมื่อมีชาวต่างชาติขนาดได้มาเที่ยวประเทศไทย พี พี เอฟ ซี ซึ่งแน่นอนเนาะเพื่อนมาเที่ยว พี พี เอฟ ซี ต่างบ้านต่างเมืองต้องได้เห็นสิ่งแปลกหูแปลกตาเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่สิ่งที่แปลกหูแปลกตานี่นะ พี พี เอฟ ซี บางเรื่องมันบางเรื่องมันก็เฮ็ดให้เพิ่นเข้าใจผิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่แท้ทรูของคนไทยก็เลยเอาไปเฮ็ดตามว่าสั่นเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่ความจริงก็คือมันบ่แม่นวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คนบางคนหรือคนกลุ่มหนึ่งเฮ็ดเท่านั้นเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะคือจังคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี ซองไทยโฟกัสข่าวเพิ่นได้เฮ็ดออกมาว่าเมื่อต่างชาติลองมาเที่ยวประเทศไทยเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปฮากิ้งเลยนึกว่าเป็นวัฒนธรรมไทยที่แท้ทรูว่าสั่น พี พี เอฟ ซี เป็นคลิปที่เพิ่นรวบรวมจากอ่าเป็นคลิปที่เพิ่นรวบรวมมาว่าซั่นจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะบางคนหั่นน่ะเอาอ่าที่ครอบผลไม้หั่นน่ะ พี พี เอฟ ซี มาครอบหัวก็มีคือกันเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะเอิ้นได้ว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์เลยก็ว่าได้เนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะอ่าสำหรับคลิปต้นฉบับตรงนี้เองก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคลิปต้นฉบับตรงนี้เองสิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันแล้วค่อยไปเว้าไปลมกันอีกเทื่อนึงอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอเนาะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรวมคลิปฮาๆจาก วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรวมคลิปฮาๆจากชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยค่ะหลายคนบอกเลยว่าแต่ละวันในไทยมีแต่เรื่องให้มึน
มามาเบิ่งกัน
เอาล่ะมาดูคลิปแรกกันเลยดีกว่า
มีแต่เรื่องให้มึน
วันหนึ่งที่เกาะสมุยค่ะครอบครัวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะซื้อของธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ความไม่ธรรมดามาเกิดตอนที่พวกเขาเดินไปเจอที่ครอบผลไม้ ใช่ค่ะที่ครอบผลไม้ใสๆกลมๆนั่นแหละ แต่แทนที่จะซื้อไปครอบฝรั่งแอปเปิลกลับเอามาครอบหัวตัวเองจ้า
อ้าว
ชาวบ้านที่เห็นนี่กลั้นขำกันไม่อยู่จริงๆ บางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแบบอัตโนมัติไม่ต้องตั้งใจเลย คือเข้าใจนะคะว่าร้อน แต่อันนี้มันฝาชีผลไม้ไม่ใช่หมวกกันรังสี เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคลิปนี้กันค่ะ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าไทยมีหมวกกันร้อนล้ำขนาดนี้นี่มันระดับ
โอ้
ห้าจี ความคิดเห็นที่สอง อยากให้พวกเขาไปเดินแบบที่มาบุญครองชุดนี้เลยค่ะ ความคิดเห็นที่สาม ฝาชีครอบหัวแบบนี้กันไวรัสได้ด้วยไหมคะ
กันไวรัสได้ไหมคะวาสัน
ความคิดเห็นที่สี่ สงสัยคิดว่าเป็นหมวกแฟชั่นท้องถิ่นซื้อเป็นของฝากกลับบ้านแน่ๆ
<laughs>
ความคิดเห็นที่ห้า เด็กฝรั่งคนนั้นใส่ฝาชีแล้วดูเหมือนเจไดใน Star Wars มากๆ ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกคลิปที่ต้องบอกว่าคนไทยยังต้องอึ้งเลยค่ะ มีแมวตัวหนึ่งค่ะสีดำหน้าดุมากแล้วดันไปนอนกลางถนน
โอ้โห
แต่ไม่ได้แค่นอนธรรมดาน้องถ่างขาโชว์เต็มสปีดเลยค่ะ คนไทยกับชาวต่างชาติพอเห็นก็รุมกันถ่ายรูปใหญ่เลยบางคนถึงกับบอกว่า โอ้โหสีลมมีเซเลบขนปุกปุยอยู่กลางถนน
อืมเซเลบ
คือน้องแมวนอนถ่างขาแบบมั่นใจมาก เหมือนรู้ว่าตัวเองเป็นไวรัลแล้วอะ ที่เด็ดคือน้องไม่แคร์ไม่ขยับไม่สะท้านไม่หวั่นแม้วันฝนตกนอนถ่างขากลางแดดเปรี้ยงอย่างราชาแห่งสีลม
<laughs>
คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็พากันเรียกกันว่า เจ้าเมใช่แค่ชื่อเม แต่นี่ไม่ใช่รถเมนะนี่แมว
ชื่อเมย์น้องเมย์ว่าซั่น
แมวตัวนี้กลายเป็นคนดังย่านสีลมไปโดยปริยายไม่มีใครผ่านไปแล้วไม่หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคลิปนี้กันค่ะ ความคิดเห็นที่หนึ่งน้องแมวนี่นอนถ้าโปรโมทยกหรือเปล่าถ้าสะพานโค้งเปิดจักรวาล ความคิดเห็นที่สองท่านนี้เรียกแขกดีมากค่ะนี่ขนาดเป็นแมวยังมีซีนมากกว่าฉันอีก ความคิดเห็นที่สามเห็นแล้วอยากนอนถ่างขาบ้างแต่กลัวตำรวจเรียก
อ๋อ
ความคิดเห็นที่สี่น้องไม่ใช่แค่แมว น้องคือ art installation กลางถนน ความคิดเห็นที่ห้าแมวที่นอนแล้วคนทั้งย่านหยุดเดิน น้องคือเจ้าแม่แห่งสีลม ยังไม่พอค่ะคลิปถัดไปย้ายไปที่เชียงใหม่กันบ้าง
โอ
คราวนี้เป็นฝรั่งที่มาเที่ยวดูช้างน่ารักมากๆเลยค่ะ
้
เขากำลังนั่งอยู่ดีๆแค่ถ่ายคลิปชิลๆอยู่ทันใดนั้น ช้างน้อยน่าจะชื่อ น้องทราย เดินดุกดิกดิกมาใกล้เลยค่ะ แต่มาแบบใกล้มาก ใกล้จนเกือบปีนขึ้นไปนั่งตักเขาแล้วค่ะ ทุกคนกรี๊ดด้วยความตื่นเต้นมีความสุขมากๆ บางคนหัวเราะจนกล้องสั่น แต่ไม่มีใครหนีนะ ทุกคนตื่นเต้นแบบชอบมาก คือมันน่ารักจนยิ้มไม่หุบน้องทราย เขาแค่อยากเล่นอยากทักทายช้างเด็กก็งี้แหละค่ะซนเป็นธรรมชาติ ฝรั่งบางคนถึงกับพูดว่า โอ้โห ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะได้ใกล้ช้างขนาดนี้ขอบคุณประเทศไทย เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคลิปนี้กันบ้างค่ะ ความคิดเห็นที่หนึ่งน้องช้างนี่เหมือนรู้เลยว่าตัวเองขึ้นกล้องต้องโชว์หน้านิดนึง ความคิดเห็นที่สองดูแล้วอยากเป็นฝรั่งคนนั้นเลยได้กอดช้างแบบใกล้ชิดขนาดนี้ ความคิดเห็นที่สามน้องทรายมาแบบไม่ให้ตั้งตัวแต่ใจพร้อมรับความน่ารักแล้ว ความคิดเห็นที่สี่คลิปนี้น่าจะชื่อว่าเมื่อช้างอยากเซลฟี่กับฉัน
เอ้าแม่นแม่น
ความคิดเห็นที่ห้าจากนี้ไปทุกครั้งที่เห็นช้างฉันจะคิดถึงคลิปนี้เลยค่ะน่ารักเวอร์ มาต่อที่คลิปถัดไปเลยค่ะบอกเลยว่านี่คือความบังเอิญที่กลายเป็นความสนุกแบบเต็มแม็กซ์ มีเพื่อนชาวต่างชาติสามคนเข้ามาเที่ยวกรุงเทพในช่วงสงกรานต์พอดี แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่คือเทศกาลที่ใหญ่สุดในไทย เขามาแบบไม่รู้อะไรเลยเสื้อผ้าก็มาเต็มแฟชั่นเหมือนจะไปเดินห้างไม่ได้เตรียมจะเปียกสักนิด แล้วเป็นไงคะโดนน้ำสาดเละเลยค่ะ แต่ที่น่ารักคือพวกเขาหัวเราะกันเสียงดังมากไม่โกรธไม่ตกใจมีแต่เสียงหัวเราะลั่นทั้งกลุ่ม ถึงจะเปียกขนาดไหนก็ยังพูดว่าสวัสดีสงกรานต์ประเทศไทยด้วยรอยยิ้มกว้างมาก พอได้ยินเพลงดังจากข้างทางพวกเขาก็เต้นเลยค่ะไม่แคร์เสื้อเปียกไม่แคร์กล้องไม่แคร์อะไรทั้งนั้นเต้นลั่นกลางถนน
อื
เอาเรามาฟังคอมเมนต์จากคลิปนี้กันค่ะ
ม
ความคิดเห็นที่หนึ่งสงกรานต์คือบททดสอบมิตรภาพถ้าไม่ทะเลาะตอนโดนน้ำก็เพื่อนแท้ละ ความคิดเห็นที่สองนี่ถ้าเขาเตรียมตัวมาไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเต้นขนาดไหน
แม่นเนาะ
ความคิดเห็นที่สามต่างชาติเข้ามางงกลับไปยิ้มแก้มแตกทุกคน ความคิดเห็นที่สี่นี่แหละค่ะเสน่ห์ของสงกรานต์คนไม่รู้ยังรักเลย ความคิดเห็นที่ห้าขนาดไม่ได้เตรียมตัวยังมันขนาดนี้ปีหน้าต้องจัดเต็มละ คลิปต่อไปหลายคนดูแล้วถึงกับอึ้งค่าเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ทำให้ชาวต่างชาติช็อกแบบยืนงงในดงไหว้ ฝรั่งคนหนึ่งไปเดินแถววงเวียนค่ะแล้วเขาเห็นรูปปั้นขนาดใหญ่มากอยู่กลางถนน ที่เซอร์ไพรส์คือมีคนไทยไปกราบไหว้กันจริงจังมากบางคนรำถวายบางคนปูผ้านั่งพับเพียบ ฝรั่งนี่ตาค้างเลยค่ะเพราะเขานึกว่ารูปปั้นธรรมดาธรรมดาแค่นั้นเอง เขาพูดว่าฉันไม่คิดเลยว่าในประเทศไทยจะให้ความเคารพกับรูปปั้นแบบนี้นี่มันระดับโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่าวงเวียนที่บ้านเขามีแต่รถกับไฟแดงไม่มีใครเอาดอกไม้มาวางกลางถนนแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันค่ะ ความคิดเห็นที่หนึ่งฝรั่งคนนั้นถ้าเห็นศาลพระภูมิคงวิ่งไปไหว้ด้วยเลย ความคิดเห็นที่สอง นี่แหละค่ะไทยแลนด์แดนมหัศจรรย์เจอทุกอย่างระหว่างเดินทาง ความคิดเห็นที่สามถ้าจะช็อกกับรูปปั้นอดใจไว้ก่อนแค่ยังมีเจ้าแม่กวนอิมอีกเพียบ
โอ้โฮ
ความคิดเห็นที่สี่นี่คือเสน่ห์ของไทยใครเห็นก็ต้องหันกลับมามองสองรอบ ความคิดเห็นที่ห้าวงเวียนบ้านฉันมีแต่แว้นวงเวียนไทยมีแต่จิตวิญญาณ และคลิปสุดท้ายของเราค่ะคลิปนี้มาจากหนุ่มรัสเซียที่อยากอยู่ประเทศไทยตลอดไป เขาบอกว่าถ้าอยู่รัสเซียเขาแค่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถามคนแถวนั้นว่าทางไปห้างอยู่ไหนโดนแย่งโทรศัพท์ทันทีค่ะ แต่พอเขามาเมืองไทยแค่ยกมือถือขึ้นมาคนไทยไม่แย่งค่าแต่พาเดินไปส่งถึงที่ คือไม่ใช่แค่บอกนะพาเดินจริงๆบางคนถือของเต็มมือยังเดินนำทางให้ด้วยซ้ำ เขาบอกเลยว่าประเทศไทยเป็นที่เดียวที่เขารู้สึกว่าคนแปลกหน้าก็สามารถทำให้รู้สึกเหมือนมีเพื่อนได้ในทุกวัน และเขาก็พูดคำสุดท้ายน่ารักมากว่าขออยู่เมืองไทยไปตลอดชีวิตได้ไหมครับ มาปิดท้ายกันด้วยคอมเมนต์สุดอบอุ่นค่ะ ความคิดเห็นที่หนึ่งถ้าคนไทยอ่านเจอคอมเมนต์นี้เตรียมห้องให้เขาเลยค่ะ
โอ้
ความคิดเห็นที่สอง น้ำใจคนไทยไม่มีที่ไหนเหมือนเลยจริงๆ ความคิดเห็นที่สาม ฉันก็เคยโดนพาเดินไปส่งถึงร้านแบบนี้ดีใจจนแทบร้องไห้ ความคิดเห็นที่สี่ ไม่ใช่แค่สวยแต่ไทยยังใจดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ ความคิดเห็นที่ห้า หนุ่มรัสเซียย้ายมาอยู่ไทยเลยค่ะเรารับเลี้ยง และนี่ก็คือบรรยากาศสุดน่ารักน่าประทับใจของชาวต่างชาติที่ได้สัมผัสประเทศไทย ในมุมที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีแค่ในคลิป แต่มีอยู่จริงในทุกมุมของเมืองไทย
เป็นจั่งใดกันแด่ พี พี เอฟ ซี หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบ พี พี เอฟ ซี เรื่องแปลกที่สุดเท่าที่น้องลี่เองคิดว่าโอเคคนเบิ่งคลิปวิดีโอนี้น่าจะคิดว่าแปลกคือกันก็คืออ่าคนไทยเพิ่นไปไหว้อ่าวงเวียนที่มีรูปปั้นคล้ายๆลักษณะซูเปอร์แมนหั่นน่ะ พี พี เอฟ ซี น้องเลียมก็บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นว่าอิหยังอันนั้นน่าจะแปลกสุดเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะเพราะว่าปกติถ้าสิไหว้ถ้าสายมูนี่น่ะก็คือต้องแม่นเป็นอ่าพระพิฆเนศบ่เป็นวัดบ่จังซั่นไปเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะแต่นี่คือแบบแปลกสำหรับน้องลี่คือกัน พี พี เอฟ ซี เป็นรูปปั้นเป็นรูปปั้นคล้ายๆลักษณะที่แบบเป็นซูเปอร์แมนเนาะตอนแรกอันที่มาของคลิปวิดีโอนี้ก็คือที่มาของก่อนที่สิมีคนไปไหว้ลำลำบวงสรวงเอยลำลำแก้บนอ่าเอาเอาอีหยังอ่าพวงมาลัยไปไหว้เอาดอกไม้ไปไหว้สินะเรื่องก็คือมีอยู่ว่ามีคนหนาไปเว้าแบบติดปากหาหาไว้ว่าไปอ่าถ้าหากได้ถ้าหากได้ตามที่ขอนี่นะสิสิมาเฮ็ดสิมาลำถวายสิเอาดอกไม้มาว่าซั่น พี พี เอฟ ซี สิเอาดอกไม้มาไหว้เนาะปรากฏว่าได้แท้ พี พี เอฟ ซี ก็เลยเป็นที่มาของการมาไหว้เพิ่นว่าแนวนั้นเนาะอันนี้น้องเน่งก็บ่ได้ฮู้ข้อมูลชัดเจนเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะผู้ใดที่ฮู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้หรือว่า พี พี เอฟ ซี ที่เป็นหนึ่งในนั้นในการไปไหว้บอกคอมเมนต์บอกน้องลีได้เลยเด้อเนาะโอเคบัดนี้เรามาฟังคลิปต้นฉบับกัน พี พี เอฟ ซี มาฟังคอมเมนต์จากคลิปต้นฉบับกันเพิ่นสิว่ากันจังใดขอนอกเรื่องหน่อยนึง พี พี เอฟ ซี มื้อที่น้องลี่เองถ่ายคลิปนี่น่ะเป็นวันที่หกของเดือนหกซึ่งน้องลี่เองหากลับไปกินสุกี้ตี๋น้อยมาสักประมาณเดือนที่แล้วท้ายเดือน พี พี เอฟ ซี ปรากฏว่ายากอีกละ พี พี เอฟ ซี คุ้มขนาดเลยล่าสุดเอื้อยของน้องลี่นะส่วนไปกินแบบว่าไปข้ามไปกินแล้วก็มา พี พี เอฟ ซี ตอนนี้ยังคงใช้เวลาในการตัดสินใจถ้าไปก็สิถ่ายคลิปมาฝากเด้อ พี พี เอฟ ซี เด้ออ่ะมาฟังคอมเมนต์กันคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าน้องช้างน้องแมวโปรดระวังตัวนะคะเดี๋ยวถูกแอบอ้างจากป้าข้างบ้านว่ามาจากกำแพงนะคะควรที่จะห้อยควรที่จะห้อย ธงชาติไทยไว้หน่อยจะได้ยืนยันว่านี่คือของไทยแท้เนาะด้วยความปรารถนาดีว่าซั่นเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าเห็นแบบนี้อย่าคิดว่า อันนี้บ่เข้าใจ พี พี เอฟ ซี โอ้อย่าคิดว่า อ่า ออฟ ออฟติมัสว่ะ พี พี เอฟ ซี ออปติมัสไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ มีคนท้าและต้องไปแก้บนแล้วนะโอ้นั่นก็คือรูปปั้นที่อยู่วงเวียนนั่นเอง พี พี เอฟ ซี นั่นแหละมีคนไปท้าและได้ตามที่ท้าแท้ก็เลยว่าแบบไปได้ได้ไปแก้บนเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะอืมอันนี้ก็ อิงตามความเชื่อเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ถ้าไปถาม เอออ่านคอมเมนต์นี้บ้านดีกว่า พี พี เอฟ ซี ออฟออปติมัสเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะโอ้นี่คอมเมนต์นี้มามามายืนยันว่าเดี๋ยวนี้ที่มาของเหล็กที่ใช้ทำออปติมัสมาจาก มาจากการที่เกิดอุบัติเหตุบวกมีการตุยคาซากปนมาด้วยคิดว่าจะไม่มีอะไรแถมมาเลยหรือ อืม คอมเมนต์นี้น้องลี่เองก็บ่ได้เข้าใจปานใดน่าจะประมาณว่าที่ที่แห่งนั้นน่ะมีการเกิดอุบัติเหตุบวกกับการมีคนตุยอยู่แถวนั้น แล้วเพิ่นก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมา แล้วทีนี้คนได้ไปแบบเว้าแบบติดตลกแล้วดันได้แท้ก็เลยว่าไปแก้บน จังซี่ว่า พี พี เอฟ ซี ที่มาน่าจะประมาณนั้นเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ทำไม อืมอันนี้หลายคนกะ หลายคนกะกำลังเป็นประเด็นอยู่เนาะที่แบบแถวเฮานี่มักเอิ้นคนต่างชาติว่าฝรั่งเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะอืม อ่ะก็สิประมาณนี้เลยเด้อ พี พี เอฟ ซี เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้อันที่น้องลี่เองข้องใจก็คืออันรูปปั้นที่อยู่วงเวียนนั่นแหละ พี พี เอฟ ซี ผู้ใดที่ฮู้ที่มาที่ไปคอมเมนต์บอกได้เลยอันที่น่าฮักแบบ ที่สุดในคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองก็คงยกให้น้องสร้างเนาะคือแบบน้องบ่ได้มีปฏิกิริยาแบบย่านคนเลยสินะมาขี่คอพี่เพิ่นน้องลี่เองเชื่อว่าเรื่องนี้สิกลายเป็นเรื่องเล่าที่ดีที่สุดของสองคู่ฮักนี้เนาะโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เรื่องเล่าที่ดีที่สุดในการมาเที่ยวไทยเด้อ พี เอฟ ซี เด้อโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีสวัสดีเด้อ